ถอดแล้ว มุ้งลวดก็ถอด นี่ห้องหนึ่ง แป๊บเดียว มุ้งลวดถอดแล้ว ดูดิ นี่เหลือกระจก ไม่กล้าขยับ บ่าย 2 โมงครึ่ง
อ้าวอันนี้เขาไม่ให้ถอดเหรอ ฮะ
ต้องตัดกุญแจออกก่อน
อะไรนะ
ต้องตัดกุญแจออกก่อน
เขาไม่มีกุญแจ ไอ้ว่าทำไมไม่ถอยรถมาจอดตรงนี้วะตรงนั้นก็ทำงานวะ
อันนี้ห้องเล็กที่รื้อยากๆอะ วอลห้องนี้รื้อยากมากนะฮะ ดูเหลืออยู่กำแพงเหลืออยู่ผนังเนี้ยผนังนึง นี่ครับ นี้หน้าบันไดหน้าห้องน้ำชั้นบน ผนังที่รื้อเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ จะเหลือช่องบันได ห้องเล็กอีกห้องหนึ่ง ที่รื้อวอลออกหมดแล้วครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้ห้องใหญ่ เป็นไง เอาเรื่องอยู่อะ หลายวันอยู่อะ นี่ห้องใหญ่ครับ รื้อวอลเสร็จไล่ทำความสะอาด และไล่แรปอุปกรณ์ประตูหน้าต่าง และถึงจะฉาบ สกิม ผนัง และทาสีครับ ประตูหน้าบ้านซีลแล้วนะ ชั้นล่าง หน้าต่าง ประตูใหญ่ข้างบ้าน แล้วก็มีอันนี้ก็ซีลแล้ว ไอ้ชั้นกระจกอะครับ หน้าต่างแอร์ อันนี้ก็แรปแล้ว เหลืออันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของบ้านเขาเอากล่องมาเก็บพาให้แล้วค่อยรื้อครับ ประตูเหล็กในครัวรื้อออกแล้วแรปแล้ว หน้าต่างเหล็กแรปแล้ว ชั้นล่างก็เหลือวงกบห้องน้ำต้องแรป แล้วก็วงกบอันนี้ต้องแรป ชั้นบนทำความสะอาดแล้ว รอแรปหน้าต่าง พรุ่งนี้ ทุกห้องเลย ทำความสะอาดแล้ว รอแรปหน้าต่าง ห้องใหญ่ด้วย ทำความสะอาดแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอตัดอันนี้แล้วค่อยถอด เนี่ย ก็เหลือทำความสะอาดแล้วก็เหลือแรป ก็แรปเหมือนชั้นล่างหมดครับเฟอร์นิเจอร์พวกนี้แรปหมดเลย ทำความสะอาดเรียบร้อยรอแรปอย่างเดียว ห้องเล็กห้องแรก ซีล แรป ประตูหน้าต่าง ขอบคิ้ว เรียบร้อยครับ ห้องเล็กห้องที่สอง ซีลแล้วครับ เรียบร้อยทุกบาน ประตูวงกบห้องเล็กสองห้องซีลแล้วครับ ดูครับ แล้วก็มีประตูห้องน้ำ อันนี้ประตูห้องใหญ่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ภายในประตูห้องใหญ่ก็ซีลเรียบร้อยฮะ วางแล้วนี่ประตูห้องน้ำในห้องใหญ่ อันนี้เฟอร์นิเจอร์ ตู้เสื้อผ้า หน้าต่าง อันนี้เป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งนะ ก็ต้องเก็บรายละเอียดซีลให้ด้วย นี่ฝั่งนี้ของโต๊ะเครื่องแป้ง ปึ๊บ แล้วก็มีหน้าต่างกับแอร์ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับ ปึ๊บ หน้าต่างบานที่สอง นี่ห้องใหญ่ เรียบร้อย วันนี้มีครัว เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ขอบคิ้วนะฮะ ข้างล่างนี่เป็นขอบคิ้ว นี่ประตูห้องน้ำ
เอาไม้กวาดเราไปด้วยเนี่ย
ประตูห้องเก็บของ อันนี้ห้องใต้บันได แรปเรียบร้อยถึงข้างในคิ้วข้างล่างเรียบร้อยหมด แล้วก็มาบานหน้าต่างนี้ อันนี้ชั้นกระจกชั้นโชว์ครับ แรป หน้าต่าง พื้นคิ้วข้างล่าง ชั้นกระจก อันนี้แอร์ อันนี้ประตูใหญ่ข้างบ้านก็แรปให้เรียบร้อยหมด พื้นคิ้วก็แรปให้หมดครับ ก่อนจะทำการฉาบและสกิม และขัดอีกทีหนึ่งเพื่อจะทำการลงสี อันนี้ของชั้นล่าง ชั้นล่าง ชั้นล่าง อันนี้ของชั้นบนละ ชั้นบน ชั้นบน ชั้นบน